นี่ครับ เคยเห็นกันไหมครับผม วันนี้มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับผม กับการล้อมต้นไม้ วันนี้นำเสนอต้นจัน่อายุไม่ต่ำกว่า30 ปี นี่ครับ รูปองค์ทรงสวยครับผม นี่ครับ ทรงสวยครับ วันนี้มา3 คนครับผม กำลังพล นี่ครับ กำลังพลหลักครับ ชูมือหน่อย นี่ หมอดินหมอดิน ผู้ชำนาญการทางขุด ครับ อากาศก็ พอประมาณครับ อาศัยร่มมันครับผมเลยไม่ร้อน นี่ครับ บรรยากาศบ้านนอก ทุ่งสวย ต้นจันทร์ครับผม ไม้ล้อม ไม้ล้อมไม้สวนไม้ป่า วันนี้3 คนอีกเช่นเคย ต้นมะคึกเมื่อวาน เสร็จแล้วครับ2 วัน เดี๋ยว รอดูตอนยกอีกทีหนึ่งครับตอนยกจะไปถ่าย ให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับผม อากาศก็ไม่ร้อนมาก นี่ประมาณหน้า22นะครับผม22ขึ้นครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ กับ ทีมงานไม้ล้อมครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดยอด ติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ